สุขสวัสดี บ่ายวันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสาม นิพพานธาตุเป็นธาตุต้านทานโรคต่างๆ ต้านทานไวรัสต่างๆ ได้ผลดีโดยส่วนเดียว ไม่มีผลเสียเลย พุทธเจ้าอุปมานิพพานไว้ว่า เปรียบเหมือนช่างปั้นหม้อ นำหม้อออกจากเตาเผามาวางไว้บนพื้นดิน ความเย็นของหม้อกระเบื้องย่อมเย็นลง เย็นลงจนเย็นสนิท หม้อกระเบื้องนั้นก็ยังคงอยู่ นี้ชั้นใด ความข้อนี้ก็ฉันนั้น ผู้ครองเรือนจะได้นิพพานโดยต่อเนื่อง ก็โดยให้ทานด้วยจาคะ อันเป็นการเสียสละละความตระหนี่อันเป็นมลทิน โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ จิตย่อมไม่ถูกกลุ่มรุมด้วยราคะ ไม่ถูกกลุ่มรุมด้วยโทสะ ไม่ถูกกลุ่มรุมด้วยโมหะ จิตที่รุ่มร้อนด้วยอารมณ์ต่างๆ จึงเย็นลง เย็นลง ความเย็นลง เย็นลงนั่นแหละคือนิพพาน ความเย็นยังมีเชื้อเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย เรียกว่าสอุปาทิเศษนิพพานธาตุ ความเย็นสนิทโดยไม่มีเชื้อเหลือ เรียกว่าอนุปาทิเศษนิพพานธาตุ ปกติคนเรามีนิพพานอยู่บ้าง คือมีความเย็นอยู่บ้าง ถ้ามีแต่ความรุ่มร้อนอย่างเดียว ชีวิตย่อมดำรงอยู่ไม่ได้ คนเราจึงมีภูมิต้านทานอยู่ตามธรรมชาติ และผู้ที่ทำบุญย่อมมีภูมิต้านทานสูงกว่าผู้ที่ไม่ทำบุญ เพราะจิตไม่เพ่งเล็งจะได้จะเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยอารมณ์ จิตจึงเป็นจิตคลายความกำหนัด หรือเรียกว่าวิราคะ วิราคะธรรม คือนิพพานธาตุ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล พุทธเจ้าเรียกว่านิพพาน จะเห็นว่า แม้ความสิ้นไปแต่เพียงราคะ หรือแต่เพียงโทสะ หรือแต่เพียงโมหะ อันใดอันหนึ่ง ก็เป็นนิพพานแล้ว และพุทธเจ้ายังได้บัญญัติคำแทนชื่อนิพพานไว้สามสิบสองชื่อ ว่า คือหนึ่ง ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอสังขตะ สิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้คือนิพพาน สอง ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอนัตตะ สิ่งที่อะไรน้อมไปไม่ได้คือนิพพาน สาม ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอนาสวะ สิ่งไม่มีกิเลสคือนิพพาน สี่ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าสัจจะ คือนิพพาน ห้า ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าปาระฝั่งนอก คือนิพพาน หก ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่านิปุณะ สิ่งที่ละเอียดอ่อน คือนิพพาน เจ็ด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าสุทุตทสะ สิ่งที่เห็นได้ยากยิ่ง คือนิพพาน แปด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอชัชระ สิ่งไม่เก่าคร่ำคร่า คือนิพพาน เก้า ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าทุวะ สิ่งยั่งยืน คือนิพพาน สิบ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอัปโลกินะ เป้าที่หมายคือนิพพาน สิบเอ็ด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล เรียกว่าอานิทัศนะ สิ่งที่ไม่แสดงตัวคือนิพพาน สิบสอง ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่านิพพุนะ สิ่งไม่ถ่วงไว้ในโลกคือนิพพาน สิบสาม ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าสันตะ สิ่งสงบระงับ คือนิพพาน สิบสี่ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอมตะ สิ่งไม่ตาย คือนิพพาน สิบห้า ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าปณีตะ สิ่งประณีต คือนิพพาน สิบหก ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล เรียกว่าศิวะ สิ่งเย็น คือนิพพาน สิบเจ็ด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล เรียก อันนี้แลเรียกว่า เขมะ ที่เกษม คือนิพพาน สิบแปด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าตัณหขยะ ความสิ้นไปแห่งตัณหา คือนิพพาน สิบเก้า ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล เรียกว่าอัจฉริยะ สิ่งน่าอัศจรรย์ คือนิพพาน ยี่สิบ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอัพพุตะ สิ่งไม่มีไม่เป็น คือนิพพาน ยี่สิบเอ็ด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่านีติกะ ไม่มีเสนียด คือนิพพาน ยี่สิบสอง ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอนีกธรรมะ ธรรมที่ไม่มีเสนียด เรียกว่านิพพาน คือนิพพาน ยี่สิบสาม <coughs> ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอัพยาปัชชะ สิ่งไม่พยาบาทคือนิพพาน ยี่สิบสาม <coughs> ยี่สิบสี่ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าวิราคะ ความคลายกำหนัดคือนิพพาน ยี่สิบห้า ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล เรียกว่าสุทธิ สิ่งบริสุทธิ์คือนิพพาน ยี่สิบหก ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่ามุตติ ความพ้นคือนิพพาน ยี่สิบเจ็ด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าอนาลยะ สิ่งที่ไม่มีอะไร คือนิพพาน ยี่สิบแปด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลคือทีปะ เกาะที่พ้นน้ำคือนิพพาน ยี่สิบเก้า ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล คือเลนะ ที่ซ่อนคือนิพพาน สามสิบ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าตานะที่ป้องกันคือนิพพาน สามสิบเอ็ด ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แลเรียกว่าสรณะ ที่พึ่งคือนิพพาน สามสิบสอง ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะอันใด อันนี้แล เรียกว่าปรายณะที่สุดทางคือนิพพาน เอวัง